ดูโรงม่อนยายปีนะคะ ห้องเลี้ยงไหมสาธิต เจียใกล้แล้วล่ะเตี่ย อีกกี่ด้ง ซุนั้นเป็นหยังคะล่ะ ซุนี้เป็นหยัง
ใบมันก็ค่อยๆ
หนอนหยังเนี่ย ส่วนมันใหญ่จักหนอน
ประมาณสามแล้วก็มันใหญ่
จักมื้อประมาณนะ อันนี้ต้องได้หั่นหม่อน เอ้ย หั่นหมอนนะคะ อันนี้เพิ่นเอาแผ่นมาให้หรือว่าเจ้าเพาะเอา แผ่นหนึ่งได้จักด้ง นี่เลย พันหยัง ซุนั้นเจียแล้วเตี่ย เหลือแต่อันนี้ เป็นหยังคือแย่งมัน
เอ้า กูย้านมดขึ้นเนี่ย แข้งบ่ทันดี บ่ทันกล้าเอา
อ๋อ
ค่อยขึ้นมาขึ้นแล้วมันเสียเปรียบหมดเลย
มันไหม ไฟเปิดใส่ไปเสียบปลั๊กพุ้นจ้ะ อันนี้คือที่เจียแล้ว